ขอถวาย <coughs> ความนอบน้อม <coughs> แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โอกาสพระ <coughs> ผู้ประพฤติธรรม <coughs> เจริญพรญาติโยมผู้ประพฤติธรรมทุกๆท่าน ก่อนจะเจริญพระกรรมฐาน ท่านให้ปลงสังขาร คือธาตุสี่ขันธ์ห้า รวมเรียกว่าร่างกายของคนเรา ท่านสอนพวกเราไว้ว่า ก่อนจะนั่งภาวนา พิจารณาร่างกาย ว่าร่างกายของ บุคคลเรานี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสสอนว่า ร่างกายที่เรามองเห็นกันอยู่ มันไม่ใช่เรา ร่างนี้ไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายนี้ ร่างกายนี้ก็ไม่มีในเรา ร่างกายที่ เราเห็นกันอยู่ มันเป็นเรือนร่าง เรือนร่างที่อาศัยชั่วคราว ของอาทิตย์สมานกาย หรือที่เรียกว่าจิต ร่างนี้มีความเกิดขึ้นเป็นเบื้องต้น และก็มีความผันแปรเปลี่ยนแปลงไปในท่ามกลาง ร่างนี้ ไม่นานนักก็จะแตกสลาย ร่างนี้เต็มไปด้วยความสกปรก ร่างนี้เต็มไปด้วยความเสื่อมความทรุดความโทรม อยู่ตลอดเวลา เรามีร่างกายก็ชื่อว่าเรามีทุกข์ เราติดอยู่ในร่างนี้ก็ชื่อเราติดทุกข์ เรามีร่างนี้ก็ชื่อเรามีทุกข์ เราแบกร่างนี้ก็ชื่อเราแบกทุกข์ เรารักร่างนี้ก็ชื่อเรารักทุกข์ เมื่อเราปลงสังขารแล้ว ก็นั่งกรรมฐานภาวนา หายใจเข้านึกในใจว่าพุทหายใจออกนึกในใจว่าโทหนึ่ง จับความรู้สึก ตรงปลายจมูก หรือศูนย์เหนือสะดือขึ้นมานิดนึง จุดใดจุดหนึ่ง กรรมฐานเบื้องต้น การเจริญบริกรรมภาวนาเบื้องต้น ที่เหมาะสมกันกับ บุคคลทุกจริต ก็ได้แก่ตรงสะดือหรือศูนย์เหนือสะดือ หายใจเข้านึกในใจว่าพุทหายใจออกนึกในใจว่าโทหนึ่ง กำหนดพร้อมๆกันกับลมเข้าพร้อมกันกับลมออก พึงทำอารมณ์จิต ให้อยู่ในอารมณ์ปัจจุบัน ให้กำหนดรู้เท่าทัน นับก็1ไปหา10ถ้านับ10ไปหา20 อารมณ์จิตของเราตั้งมั่น อยู่แต่ในอารมณ์ของพุทโธ พร้อมกันกับลมเข้าพร้อมกันกับลมออก ใน10ขณะจิต ท่านเรียกว่าจิตทรงสมาธิ ใน10ขณะจิต สมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว แล้วเราก็เลื่อนจาก10ไปหา20 ไล่จนไปถึง100 คนไม่หายใจเร็วเกินไปไม่หายใจช้าเกินไป ก็จะเป็นเวลา5นาทีพอดี ทวนจาก100ลงมาหา90ทวนจาก90ลงมาหา80ไล่ลงมาจนถึง1ก็จะเป็นเวลาอีก5นาที ถ้าเราประคับประคองอารมณ์จิต ให้อยู่แต่ในอารมณ์ของพุทโธ นับจาก1ไปหา100ทวนจาก100ลงมาหา1 แล้วก็พิจารณาดูตัวเอง อารมณ์จิตของเราแลบไปสู่อารมณ์ข้างนอก หรือไม่ ถ้าเรา รู้ว่าอารมณ์จิตของเราแลบไปสู่อารมณ์ข้างนอกเราก็ตั้งต้นใหม่ ประคับประคองอารมณ์จิตทุกขณะจิตทุกขณะลมหายใจเข้าออก อย่างนี้เรียกว่าวิธีทรงอารมณ์ วิธีทรงสมาธิ เมื่ออารมณ์จิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวพร้อมกันกับลมเข้าพร้อมกันกับลมออก จิตของเราจะค่อยเพิ่มความสามารถ เพิ่มความสามารถเพิ่มความชำนาญของจิตขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อมีกำลังพอ มีความแคล่วคล่องชำนิชำนาญ อารมณ์จิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว <coughs> พร้อมกันกับลมออกพร้อมกันกับลมเข้า ท่านเรียกว่าจิตของเราทรงสมาธิ สมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว <coughs> การเจริญกรรมฐานภาวนา <coughs> กำหนดลมหายใจเข้าออกนั้น <coughs> อารมณ์จิตของเราจะทรงสมาธิได้ ต้องหนึ่ง <coughs> มีคำบอกบริกรรมภาวนา บทว่าพุทโธเป็นอารมณ์ <coughs> สอง อานาปานสติ แปลว่า <coughs> ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ระลึกถึงลมหายใจเข้าลมหายใจออก สติเรามีความระลึกได้ <coughs> พอเราหายใจเข้าหายใจออกสัมปชัญญะ ความรู้ตัวทั่วพร้อม ในที่นี้ท่านอธิบายว่าการเจริญพุทโธของเรานั้นถ้วนที <coughs> ถ้วนทีไม่ขาดตกบกพร่อง วิริยะมีความภาคเพียรใจ เอกคตารมณ์มีอารมณ์เป็นหนึ่ง <coughs> คุณธรรมทั้ง5ประการนี้ <coughs> กลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน จิตของเราจะทรงสมาธิ ได้ดี สมบูรณ์ทุกอย่าง <coughs> เมื่อมีความแคล่วคล่องชำนิชำนาญดี เราก็จับ อารมณ์หายใจ <coughs> ที่ปลายจมูกที่ทรวงอกที่สะดือ ที่สะดือที่ทรวงอกที่ปลายจมูก กำหนดดูสัก10 รอบ <coughs> ถ้า10 รอบจิตของเราตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว ก็ชื่อว่าจิตทรงสมาธิ <coughs> ถ้าเราจิตของเราฟุ้งซ่านเราก็เอาฐานเดียว <coughs> ฐานเดียวมีความแคล่วคล่องชำนิชำนาญ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า <coughs> เราจะทรง <coughs> ไว้ซึ่งสมาธิระดับขณิกะสมาธิ และสมาธิขั้นที่สองคืออุปจารสมาธิ <coughs> อย่างมากจะส่งผลให้เราได้สมาธิ เพียงอุปจารสมาธิขั้นละเอียด เมื่อมีกำลังพอเราก็ฝึกลมปราณ สามฐาน ควบกันกับฐานเดียวสลับกันไปสลับกันมา ความสามารถของจิตของเราจะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ <coughs> ท่านจึงสอนพวกเราไว้ว่า อารมณ์จิตของเรา <coughs> ตั้งมั่นอยู่ใน อารมณ์เดียว กำหนดบริกรรมกำกับ ลมกระทบปลายจมูกนึกในใจว่าพุทธกระทบทรวงอกนึกในใจว่าพุทธ กระทบสะดือนึกในใจว่าพุทธ หายใจออกท้องยุบลง <coughs> กำหนดโทที่สะดือโทที่ทรวงอกโทที่ปลายจมูก <coughs> ถ้าเรากำหนดได้ถ้วนทีไม่ขาดตกบกพร่อง <coughs> มีคำบริกรรมกำกับ <coughs> พร้อมกับลมเข้าพร้อมกับลมออก ชื่อว่าจิตทรงสมาธิระดับปฐมฌาน <coughs> แปลว่าอัปปนาสมาธิขั้นที่หนึ่ง ปฐมฌานมีองค์ห้า <coughs> หนึ่งวิตก <coughs> หมายถึงการ บริกรรมภาวนาบทว่าพุทโธเป็นอารมณ์ ควบกันกับลมหายใจเข้าออก สองวิจารพุทโธนั้นท่วนทีไม่ขาดตกบกพร่อง ปีติมีความเอิบอิ่มใจ <coughs> ไม่อิ่มไม่เบื่อในคำบริกรรม สุขะมีความสุขกายสบายใจ <coughs> เอกคตารมณ์มีอารมณ์เป็นหนึ่ง มีอารมณ์เป็นหนึ่งใน <coughs> ปฐมฌานนั้น หมายถึงพุทโธ <coughs> กับความรู้สึกสามฐาน เข้าสามฐานออกสามฐานท่วนทีไม่ขาดตกบกพร่อง อย่างนี้เป็นลักษณะของปฐมฌานคือฌานที่หนึ่ง เมื่อเรามีความสามารถมากขึ้น <coughs> มีความชำนิชำนาญมากขึ้นจิตของเราจะลึกลงไปสู่ อัปปนาสมาธิขั้นที่สองเรียกว่าทุติยฌาน บทบริกรรมนี้จะหายไป <coughs> เพราะอารมณ์จิตของเราละเอียดมากขึ้น ตัวที่มากำกับก็คือตัวรู้ <coughs> ลมกระทบปลายจมูกรู้กระทบทรวงอกรู้กระทบสะดือรู้ กระทบสะดือรู้กระทบทรวงอกรู้กระทบปลายจมูกรู้ เสียงข้างนอกไม่รำคาญ <coughs> พระพุทธเจ้าของเราทรงตรัสว่าประกอบด้วยองคุณ3ประการ 1วิตกหายไป 2วิจารหายไป เหลือปิติความเอิบอิ่มใจ <coughs> สุขะมีความสุขกายสบายใจ เอกกตารมณ์มีอารมณ์เป็นหนึ่ง เอกกตารมณ์ <coughs> ของอัปปนาสมาธิขั้นที่สอง คือทุติยฌาน <coughs> ท่านอธิบายว่า เสียงข้างนอกไม่รำคาญ เสียงข้างนอกไม่รำคาญ <coughs> มีอุบาสกท่านหนึ่ง <coughs> นั่งทำสมาธิ กำหนดไปกำหนดบริกรรมไปหายไปเฉยๆ <coughs> ปรากฏนั่งหลับเป็นชั่วโมงชั่วโมง พระครูเกษมวรกิจ <coughs> คือหลวงพ่อวิชัยเขมิโย วัดถ้ำผาจมอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ท่านจึงให้แนะนำ <coughs> อุบาสกคนนี้ว่า โยม เมื่อบริกรรมภาวนาหายไป เอาอย่างนี้นะโยม ลมกระทบปลายจมูกรู้ กระทบทรวงอกรู้กระทบสะดือรู้ กระทบสะดือรู้กระทบทรวงอกรู้กระทบปลายจมูกรู้ ตอนเบื้องแรกหายสูด <coughs> ลมแรงๆสูดลมเข้าแรงๆปล่อยออกแรงๆ เพื่อต้องการไล่ลมหยาบให้มันออก <coughs> อุบาสกนี้ พยายามทำทุกวันทุกวัน ในที่สุดสามารถเข้าสมาธิลึกได้ <coughs> กลางกลายสว่างโพลง ถึงรู้จักว่า <coughs> ลักษณะของ อัปปนาสมาธิ ระดับฌานที่1 2 3 4 4 3 2 1 <coughs> เอาตัวรู้เข้าไปกำกับ เมื่ออารมณ์จิตของเรา ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว อารมณ์จิตจะค่อยลึกลงไประดับที่หนึ่งเรียกว่าปฐมฌาน มีองค์ห้า ละเอียดลงไปสู่ขั้นที่สอง เรียกว่าอัปปนาสมาธิขั้นที่สองบทบริกรรมจะหายไป <coughs> เสียงข้างนอกไม่รำคาญ อารมณ์จิตลึกลงไปอีก ถึงระดับอัปปนาสมาธิขั้นที่สามเรียกว่าตติยฌาน <coughs> เสียงข้างนอก <coughs> จะเป็นเสียงธรรมก็ตามเสียงรถก็ตามเสียงเพลงขับก็ตาม ลดระดับเสียงลงได้ยินเสียงเพียงแผ่วเบา แต่ว่ากลางกายจะมีความรู้สึกตรึงแน่น เหมือนเราถูกรัดรึงไว้ ตัวรู้จะเริ่มท่วนทีขึ้นตามลำดับเข้าสามฐานออกสามฐาน จะชัดเจนแจ่มใสเหมือนกับเราดูสายน้ำไหลเข้า ดูสายน้ำไหลออก <coughs> มีสติมีสัมปชัญญะ <coughs> มีตัวรู้ท่วนที คุณธรรมทุกอย่างพร้อม เป็นลักษณะของฌานที่สามมีอารมณ์จิตสองประการ หนึ่งวิตกหายไปสองวิจารหายไปสามปิติหายไป <coughs> มีสุขะมีความสุขกายสบายใจอย่างประณีต เอกคตารมณ์มีอารมณ์ <coughs> เป็นหนึ่ง ประสาทหูลดระดับเสียงลงเป็นลักษณะของตติยฌาน อารมณ์จิตลึกลงไปสู่ห้วงของจตุตฌาน <coughs> มันเกิดความสว่างไสวในกลางกาย ประสาทหูลดระดับเสียงลงไปตามลำดับไม่รับรู้เสียงข้างนอกไม่รับรู้ทุกขเวทนาทางร่างกาย ไม่รับรู้ลมหายใจเข้าไม่รับรู้ลมหายใจออก <coughs> เกิดความสว่างไสวอยู่กลางกาย นั่งท่าไหนก็อยู่ท่านั้น <coughs> พระพุทธเจ้าของเราทรงตรัสว่ามีอารมณ์จิตสองประการ <coughs> สุข เอกคตารมณ์มีอารมณ์เป็นหนึ่ง และอุเบกขารมณ์บางเฉยต่ออารมณ์ภายนอก เสียงกับประสาท <coughs> จิตกับประสาทมันจะแยกออกจากกันได้อย่างเด็ดขาด เป็นลักษณะของอัปปนาสมาธิ ขั้นที่สี่เรียกว่าจตุตฌาน บุคคลนั้นเข้าได้ทุกวันทุกวัน <coughs> มีความแคล่วคล่องชำนิชำนาญ <coughs> เข้าได้ทุกขณะจิต เกิดอภิญญา อภิญญาทางจิตเกิดขึ้นมโนมยิทธิก็เกิด อภิญญาก็เกิด <coughs> ญาณเครื่องรู้8ประการเกิดขึ้นในจิต ด้วยกำลังของอัปปนาสมาธิลึก บุคคลนั้นเมื่อ <coughs> เกิดทุกขเวทนา เจ็บไข้ได้ป่วยหนัก <coughs> คน พระโยคาวจรท่านนั้นจะหนีทุกข์โดยการเข้าฌาน <coughs> จะไม่รับ ได้รับทุกขเวทนามาก รักษาฌานไม่เสื่อมก็เป็นปัจจัยให้เราได้เกิดในพรหมโลกชั้นที่10หรือพรหมโลกชั้นที่11ตามต้องการ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงตรัสสอนพุทธบริษัททั้งหลายคือพระผู้ประพฤติธรรมของเราว่า <coughs> บุคคลนั้นมีความแคล่วคล่องชำนิชำนาญในอัปปนาสมาธิ ระดับชั้น 1 2 3 4 4 3 2 1 แคล่วคล่องชำนิชำนาญ ถ้าต้องการเฉือนกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร ถอยจิตออกมาเพียงอุปจารสมาธิ แล้วก็พิจารณาร่างกายเรา <coughs> หนึ่งดูความสกปรกของร่างกายเราสองดูความ ไม่เที่ยงของร่างกายเรา ดูความเสื่อมความทรุดความโทรมของร่างกายเรา ดูความทุกข์ของร่างกายเรา ให้เห็นเป็น อนิจจังมันไม่เที่ยง ถูกขังเป็นทุกข์ทนได้ยากจำเป็นจะต้องรักษาทำความสะอาดอยู่เป็นติด แต่ละสัตว์แต่ละส่วนเกิดมาแล้วก็แตกสลาย ถ้าอารมณ์จิตฟุ้งซ่าน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ก็ให้เข้าสมาธิ ระดับอัปปนาสมาธิลึกให้เต็มระดับ เอาอัปปนาสมาธิไปทับกิเลสในใจ ให้ใจมีความสว่างไสวรุ่งโรจน์ เสร็จแล้วก็ถอยจิตออกมาพิจารณาร่างกาย สลับกันไปสลับกันมา อารมณ์จิตความบริสุทธิ์ของจิต เวลาถอยจิตออกมา จะมีความสะอาดมีความบริสุทธิ์มีกำลังกล้า สามารถเฉือนกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารได้ในเวลารวดเร็ว บุคคลนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ย่อมทรงไว้ซึ่งพระอรหันต์ประเภทวิชชาสาม หรืออภิญญาหกตามต้องการ อานาปานสติ การกำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออก ระดับอุปจารสมาธิ ระดับคณิกะสมาธิ ระดับอัปปนาสมาธิลึก พระพุทธเจ้าของเราทรงตรัสว่า เป็นมงกุฎของพระกรรมฐาน สมถกรรมฐานมีอารมณ์จิต40 อย่างหรือกรรมฐาน40กอง กรรมฐาน40อารมณ์ อานาปานสติ สามารถครอบคลุมกรรมฐานทั้ง39กองเสียสิ้น พระพุทธองค์ของเราทรงตรัสว่าเป็นมงกุฎของพระกรรมฐาน กรรมฐานกะ39กอง <coughs> ถ้าเราเจริญกรรมฐาน39กองไม่ได้ผล ก็เพราะขาดอานาปานสติ ถ้าเราเจริญลมปราณอานาปานสติ อารมณ์จิตเข้าสู่คณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิและอัปปนาสมาธิตามลำดับ กรรมฐาน39กอง <coughs> จะสามารถทำได้ครบ39กอง ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คืออานาปานสติกรรมฐาน <coughs> การฝึกอานาปานสติกรรมฐานนั้น พระโบราณอาจารย์สอนพวกเรา ยืนเดินนั่งนอนทำได้ทุกอิริยาบถ ขอให้ทำบ่อยๆอารมณ์จิตสืบต่อกันไม่ขาดสาย <coughs> จิตของเราจะค่อยๆเพิ่มความสามารถ ขึ้นไปเรื่อยๆ กรรมฐานบทหนึ่ง ที่เป็นกรรมฐานสายพิญญาโดยเฉพาะ <coughs> พ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนพวกเราว่า เป็นผลของกสิณ10กสิณ10ประการผลของกสิณ10เป็นวิชาพิญญานั้น <coughs> หายใจเข้านะมะ หายใจออกปะทะ หายใจเข้านะมะ หายใจออกปะทะ <coughs> บทนี้เป็นบทบริกรรม <coughs> สายปัญญาโดยเฉพาะ เป็นผลของกสิณ10ถ้าทำบทบริกรรมบทว่าหายใจเข้านะมะหายใจออกปะทะ <coughs> อารมณ์จิตเข้าสู่อุปจารสมาธิเข้าสู่อุปคณิกะสมาธิ เข้าสู่อัปปนาสมาธิ <coughs> ท่าน สอนพวกเราว่า กสิณ10จะได้หมดเลย <coughs> ได้หมดทั้ง10กอง ให้มีความแคล่วคล่องชำนิชำนาญ <coughs> ผู้ชำนาญในกสิณ10จะได้พิญญา5ถ้าพิจารณาร่างกายสลับกันไปสลับกันมาจะได้พิญญา6บทบริกรรม <coughs> บทบริกรรมเฉพาะจิต ท่านบอกว่า <coughs> บทบริกรรมบทนี้ ท่านทดสอบ ทดลองดูแต่ละ กองแต่ละกอง ท่านว่าบทนี้จะมีความแจ่มใสมาก เวลาถอดกายทิพย์ออกท่องเที่ยว สู่ภพภูมิเบื้องสูงจะชัดเจนแจ่มใส เป็นลักษณะของ อภิญญา ท่านบอกเป็นอภิญญาเฉพาะจิต อานาปานสติบทนี้จะสำคัญมาก เพราะฉะนั้นให้เราพยายามภาคเพียร หลวงพ่อมหาบุญเลิศ สัพปัญโย เมื่อหลายสิบปีมาแล้ว ท่าน ไปพักอยู่ วัดวัดหนึ่งในเขตอำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี มี อุบาสก คณะหนึ่ง หามคนแก่คนชรามา เป็นแปะแก่ และก็มา ถวายท่าน บอกว่าหลวงพ่อครับ แพะแก่นี่ป่วยเป็นอัมพาต3 ปีแล้วครับ นอนฉี่นอนเยี่ยว3 ปีแล้ว หลวงพ่อมหาบุญเลิศก็ชวนสนทนา ประมาณสัก10 นาที โยมโยมไม่เป็นอะไรหรอก เดี๋ยวโยมก็หายเร็วๆนี่แหละ ชวนคุยประมาณ10 นาที โยมลองลุกขึ้นสิ แปะแก่นี่ก็ลุกขึ้น ลุกขึ้นนั่งได้ลุกขึ้นยืนได้ลุกขึ้นเดินได้เตะแข้งเตะขา ยกไม้ยกมือ เหมือนคนธรรมดา คณะที่มาด้วยก็งง หลวงพ่อมหาท่านไม่เห็นได้ทำอะไร ท่านชวนคุยประมาณ10 นาที คนป่วยนอนขี้นอนเยี่ยว3 ปี ลุกขึ้นได้ยืนได้เดินได้เตะแข้งเตะขายกไม้ยกมือได้หมดเลย หลวงพ่อท่านอธิบายว่าโยม ไม่รู้จักอาตมาหรอก โยมไม่รู้จักอาตมา อานาปานสติกรรมฐาน บทพุทโธเป็นอารมณ์ ลมกระทบปลายจมูกนึกในใจว่าพุทกระทบทรวงอกนึกในใจว่าพุทกระทบสะดือนึกในใจว่าพุทหายใจออกท้องยุบลง กำหนดบริกรรมว่าโธตรงสะดือโตตรงทรวงอกโธที่ปลายจมูก การกำหนดอานาปานสติของอาตมา <coughs> บริกรรมสามฐานเป็นระยะเวลานานถึง12 ปี ท่านสามารถกำหนดเข้าฌาน1 2 3 4 4 3 2 1เข้าได้ทุกขณะจิต <coughs> อภิญญาทางจิตก็เกิดขึ้น ด้วยกำลังของฌานสมบัติของท่าน <coughs> เฉพาะลมปราณสามฐานท่านฝึกถึง12 ปี มีความแคล่วคล่องชำนิชำนาญมาก <coughs> ท่านเป็นอภิญญาไป สามารถจะทำอะไร เหนือมนุษย์ ด้วยกำลังของฌานด้วยกำลังของอภิญญาสมาบัติ อานาปานสติกรรมฐานยิ่งใหญ่มาก เพราะฉะนั้นพวกเรา <coughs> อุปสรรคของการเจริญกรรมฐานก็มาก ขอให้เรามีความเพียร <coughs> ช่วงนี้ก็คงจะเป็นเวลา ที่ พระเราจะมานัตตจาริกะ <coughs> จะเปลี่ยนอิริยาบถก็ขอนิมนต์ครับ